สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคิดได้ก็รวยได้นะคะกับคุณบุญชัยเกียรติธนาวิทย์นะคะกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบลจธนชาติกับเฟิร์นค่ะศิรัทยาอิสระภักดีพร้อมทีมงานนะคะเห็นเราสองคนแบบนี้นะคะก็มาพร้อมกับความรู้ดีๆแน่นอนค่ะวันนี้เป็นอีกหนึ่งคำถามจากแฟนรายการที่ถามเข้ามาหลังจากดูเทปของเราไปค่ะคุณบุญชัยที่เป็นเทปที่บอกว่า
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งพัน บาทก็ลงทุนได้เขาก็เลยสนใจแล้วก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้อยากจะเริ่มต้นลงทุนเพราะไม่เคยลงทุนเลยนะคะ
ครับ ดีครับ ครับ
ท่านนี้ชื่อว่าเบนซ่าน่าจะเป็นน้องนะคะเขาบอกว่าเขาได้ดูรายการที่บอกว่า หนึ่งพัน บาทก็ลงทุนได้และอยากจะลงทุนแล้วนะคะแต่ว่าไม่รู้เลยจริงๆว่าจะเริ่มต้นอย่างไรดีนะคะวันนี้ก็เลยต้องมาถามคุณบุญชัยค่ะว่าวิธีการแรก
ครับ ครับ ครับ
ของคนที่มีความต้องการจะลงทุนแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มได้ด้วยวิธีไหนคะ
ครับ เอ่อจริงๆต้องต้องเริ่มมาจากหลักคิดก่อนนะครับคือเดิมเนี่ยเอ่อคนไทยจะคุ้นเคยกับการฝากเงิน
อืม ใช่ค่ะ
นะครับกับซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิต
อืม
นะครับเอ่อเรื่องการลงทุนเนี่ยคนไทยมักจะคิดว่าคือคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าเป็นเรื่องของคนรวย
อืม
นะครับเป็นเรื่องของคนมีสตังค์
ค่ะ
แล้วก็คนจะคิดว่าเอ๊ะเป็นเรื่องของการเก็งกำไร
อื
นะแต่จริงๆแล้วในอีกมุมหนึ่งซึ่งซึ่งหลายหลายๆคนไม่ได้มองหรือว่าอาจจะมองข้ามไปก็คือว่าจริงการซื้อหุ้นเนี่ยนะครับมันก็มีผลตอบแทน
ม ค่ะ
มันมีเงินปันผล
อืม
นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วซื้อหุ้นก็คือการซื้อซื้อความเป็นเจ้าของร่วม
ค่ะ
กับบริษัทนั้นนะการที่บริษัทนั้นมีมีการเจริญเติบโตมีการค้ามีกำไรเขาก็จ่ายเงินคืนกับกับผู้ที่เป็นเจ้าของร่วมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จุดนี้มันมันคือสิ่งที่เราหลายๆคนมองข้ามนะฮะแล้วก็คิดว่าเอ๊ะตลาดหุ้นเป็นเรื่องของคนรวยเป็นเรื่องของการเก็งกำไรแต่ในนั้นเนี่ยมันมีเรื่องเงินปันผลมีเรื่อง
อืม ค่ะ อืม
หุ้นถ้าเกิดมันดีบริษัทดีเราก็ได้กำไรถ้าเราเป็นผู้ถือหุ้น
ค่ะก็เติบโตไปกับกิจการด้วย
นะครับ ฮะถูกต้องครับเพราะฉะนั้นไอ้โครงการนี้ทางทางกลตเป็นผู้ริเริ่ม นะก็คือว่าอยากจะ ส่งเสริม
อืม
ให้ให้ให้คนนี้เริ่มคุ้นเคยกับการลงทุน
ค่ะ
นะฮะโดยโดยอาจจะบอกว่าเอ้คุณก็ออมเดือนละพันก็พอนะแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้น
อืม
นะครับก็คือเริ่มจากจากพันนะฮะแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆโดยโดยหวังว่าในช่วงที่เราเริ่มเริ่มเริ่มพันหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะเรียนรู้ว่าตลาดทุนเนี่ยมันมีความดีของมันยังไง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าจะจุดเริ่มต้นเป็นยังไงก็ต้องไปดูก่อนว่าตอนที่มันเริ่มโครงการนี้มันเริ่มเพราะเหตุผลอะไร
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างอย่างผู้ที่สนใจจะ ทำเนี่ยนะครับเราก็ไปติดต่อ ธนาคารพาณิชย์ที่ที่ที่เราที่เรารู้จักคุ้นเคยอย่างที่ของเราก็มี
ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วก็ไปดูว่าทางธนาคารเขานำเสนอ ไอ้ไอ้บริการนี้ในในการลงทุนในกองทุนลักษณะไหน
ค่ะ
มีการตัดบัญชีเงินฝากเราเข้าไปลงทุนอะไรก็ได้
อือฮึ
นะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเป็นการส่งเสริมหรือเป็นจุดเริ่มต้นให้ให้เราเนี่ยคุ้นเคยกับการลงทุน
ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของการออมกับคนไทยผูกพันกันมาสักระยะแล้วตั้งแต่เด็กๆเราก็หยอดกระปุกออมสินกันนะคะก็ทำให้เราได้เรียนรู้
ครับ ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
saving culture แต่ว่า investment culture หรือว่าวัฒนธรรมการลงทุนไม่ค่อยเรียนรู้เท่าไหร่
ถูกครับ ครับเพราะเราเพราะเราคุ้นกับกับการฝากเงินแล้วก็ได้ดอกเบี้ยใช่ไหมฮะจริงๆแล้วดอกเบี้ยที่ได้เนี่ยจริงๆก็ต้องเรียนว่ามันไม่ได้สูง
ใช่ ค่ะ อืม
นะฮะแต่ว่าถ้าถ้าเราเราเปลี่ยนเป็นการลงทุนเนี่ยผลตอบแทนมันอาจจะสูงกว่า
ค่ะงั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันนะคะว่าแล้วจะลงทุนอย่างไรดีสำหรับใครที่เริ่มต้นกองทุนแบบไหนแนะนำนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็นโยบายของกองทุนนั้นๆที่เราใส่เงินเข้าไปลงทุนนั้น เขาจะนำเงินไปทำอะไรบ้างสักครู่ไหนคิดได้ก็รวยได้ค่ะ